สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนาพาแซ่บเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยจ้าที่เขามารับชมรันวัฒนามื้อนี้ด้วยจ้ามามาพี่น้องมื้อนี้เขามี ตำหางหมึกพี่น้อง เคยกินแต่ข้างหมึกอันนี้ลองซื้อหางหมึกมากินมื้อพี่น้อง มาเฮาก็มีบักถั่วไล่แล้วก็ อีกะหล่ำหน่อยนึงแล้วก็ชะอมพี่น้องข้างสวนคือเก่า บ่ต้องหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมามากินแล้วเฮา ตำซั่วซั่วข้างหมึก เดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนพี่น้อง ช่วงบรรยากาศ เที่ยงเที่ยง โอ้ยมื้อนี้หนาวเสยพี่น้องเอ้ยทางใดหนาวเนี่ย เหงือดไหลหนาวเดือนเมษา <coughs> มาเด้อจ้า อืม ตัวลาย อืม อืม คำแรกรู้เรื่องพี่น้อง เผ็ด มัมเลยห้อง เริ่มปีนไปทั่วเลยพี่น้องเอ้ย หนาวเดือนเมษา ถึงลม เย็นใจๆอยู่ มีขนมจีนหน่อยหนึ่งก็เลย สัวเลย มาเด้อพี่น้อง แกงง่วง กรุบกรุบดีพี่น้อง คือกันแล้วข้างหมึก เอ็นมันอาจจะบลายทำข้างหมึกเนาะ ตำกระแสด้วยถั่วไร่นะ หางมันพี่น้อง หางมันกึดๆ อืม สะใจค่ะพี่น้องเอ้ย หายง่วงสวงเลย จังใดก็ฝากช่องรันวัฒนาพาแซ่บด้วยนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนาด้วยจ้าวันนี้รันวัฒนาขอตัวเลยจ้าสวัสดีจ้า